รายการกยทเพื่อชาวสวนยาง สนับสนุนโดยการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน
ได้เวลาป้ากันช่วงของกยทเพื่อชาวสวนยางนะครับนะฮะป้ากันก็ วันอังคารนะครับตีสามในวันอังคารเขาป้ากันสองรอบวันอังคารที่หนึ่งและวันอังคารที่สามของเดือนนะครับวันนี้น้องแอมน้องบีมนะครับจากกยทน่านสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไล่เลี้ยงป้าบทูก
<laughs>
เพราะปีใหม่แล้วสมองไม่ค่อยดีไล่เลี้ยงผมเลยเอ๊ะผมป้ากันมันได้ว่า อู้ป้าบถูกละนะครับไปเอาเชียงใหม่มากันครับ
เจ้า
สรุปแล้วคือไปกี่วัน อันนี้อันนี้เหมือนจี้เลยนี่นะจี้ก่อนเหลียวพออ้อก่อนเนี่ย
ก็ไปไปช่วงวันหยุดสงกรานต์นั่นนะคะเจ้า
ครับโอ้ไปเอาไหนมาพ่องอัน
เจ้า แล้วช่วงสงกรานต์
ไปบ้านอย่างเดียวกะ
เจ้า
อืม
ดำหัวคนเฒ่าเหียค่ะ
ครับ
ออกไปส่องน้ำ เปิ้นพอถอเปิ้นเล่นน้ำเหียน้อยเจ้า
อืมเปลี่ยนน้ำก่อนเปลี่ยนน้ำก่อนเปลี่ยนกะเปลี่ยนน้อยหนึ่งเนาะ
เปียน้อยค่ะ
เปียหน่อยถ้าแบบเปียนี่อายให้เปิดนะคะ
ไอเออ
เนาะ เนาะปกติบอกเปลี่ยนเนี่ยพี่ออดเนี่ยวันนั้นกลับบ้านเหมือนกันปกติบอกเคยได้เปลี่ยนให้มันนั่งเมากันเนาะ
เปียน้อย
มันก็มีคนเท่าไงเป็นมันอยู่ตั้งหลังเอาหน้ามาฮด ทุกเดียว <laughs> จะง่ายไปด่ากันด่ามัน
<laughs> คนเฒ่า
เป็นคนเท่า <laughs> มันเล่นกันนะครับปีนี้เลยเปี้ยน้ำ นี่ก็หมดไปแหมอย่างหนึ่งนะครับเนาะเป็นเป็นได้ไหมครับเชียงใหม่อากาศเหมือนเมืองน่านก็
อื้อฮือเป็นควันค่ะ
อืม
เป็นหมอกเป็นควันเจ้า
ครับ อืม เมืองน่านมันดีกว่าแหละ
ดีกว่ามาหน่อย
ดีกว่าน้อยนะตีแต่ก็ตีแต่ก็
ดีกว่ามาหน่อยค่ะ
แบบ
คือมันมัน
ปอ ๆ กันเลยใช่
บอกกันเลยเนาะ
เจ้า
ค่ะ แล้วอยู่เจียงใหม่นี่เจ็บคอเป็นน้ำมูกย้อย
อืม ครับนะหลายตีเนาะเจียงใหม่ลำปางเจียงไฮ้เมืองน่านแม่ฮ่องสอนนะครับบ้าน
ค่ะ
แม่น
เขาก็ เนาะ
รอ
อากาศบ่ค่อยด
สุดๆเหมือนกันี
รออย่างเดียวรอฝนเหมือนกันค่ะเจ้ารอฝนเหมือนกันเนาะ
นะรอฝนเหมือนกันเนาะ
นั่นน่ะ
อืมเขาก็ล้อกันนี่เนี่ยก็พอพยากรณ์อากาศไปว่ามันจะตกจะตกเมืองน่านไปก็ว่าโอ้ยมันมาสักเตือมาได้กระจุมาได้กระจุมาได้ก็ <laughs> พอพยากรณ์อากาศไปได้ก็ว่าจะตกอืมจะตกอิ่มตกสักเตือเนาะจะมันได้
<chuckles> มาตกสัก นั่นน่ะค่ะ
เนาะ
เชียงใหม่ก็ร้อน ฝนก็บ่มี
เนาะ
เหมือนกัน
นั่นน่ะ
ก็เลยเงียบหัวยาใดก็เลยได้ค่ะไปแอลแช่น้ำเนาะที่ไหนมี่น้ำเขาก็เลยไปแอล
เนาะ นี อ่าเออเดี๋ยวต้องไปแจ่น้ำเนาะ
<laughs>
นะครับยังดีน้อยนะมีน้ำให้แจ่นี่นะถ้าน้ำแห้งกับกำนี่เสื้อทรมไว้แล้วเนาะ ในเมืองน่านยังมีน้ำหลายสายนะ
เจ้า
นะครับน้ำน่านหลายสายนะครับพ่องก็ไปอู้ตังเจียงกลางเปิ้นก็มีนะหาดแต่ก็ต้องจังจังไปแอลกันก็เมืองน่านเนี่ย ไปแจ่น้ำกับพ่องไม่ได้ไปเลยก้า
เคยไปที่เดียวค่ะหาดแถวเมืองจั๋ง
อืม อืมครับอืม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 
ค่ะ อะฮะ แต่เปิ้นว่ามีที่ไหนแหม เวียงสาก็มีก่อค่ะ
ครับ
ก็น้องก็ยังบ่เคยไปเตื้อ
เออเราต้องไปพ่องเนาะ
ค่ะ
โลตะสวนยางนะกะ
นั่นน่ะค่ะ ช่วงนี้เปิ้นก็ว่าไฟไหม้สวนกัน เจ้า เจ้าหน้าที่ก็ออกตรวจสวนยางกันตลอดเลย
เออ
เงี้ยค่ะ
เจ้ามีรอคิวทำหลายราย
โอ้แต่แต่
รอคิวเป็นสิบบ่ค่ะ
อยู่ค่ะ
เนี่ยนะเมืองน่านเท่านี้นะไฟไฟเข้าสวนยางกะ
เจ้า แม่นค่ะ ไฟเข้าสวน
เออมาเฝ้าตอน
เจ้าลามจากไฟป่ามาพ่องหยังพ่องไงค่ะ
เออมาเข้าตอนนั้นสงกรานต์เห็นเนาะเจ้าหน้าที่ก็ไปอยู่เห็นเนาะ
เจ้า
หน่อยยุดกันเนาะเดี๋ยวหลังสงกรานต์นี่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบกัน
อยู่ ใช่ ค่ะ
นะครับ
หัน แผนกปฏิบัติการว่ารอคิวตรวจเป็น สิบ กว่ารายเงี้ยค่ะ
ครับ มันจะจีจ้อมกันนู่นเนาะสวนยางเนาะพ่องอำเภอปุ่นพ่องอำเภอนี่พ่องเนาะ
แม่นๆ ใช่ค่ะ
เออขับรถไปก็ไกลเฮียน่ะ
นั่นน่ะ เปิ้นบอกเดี๋ยว
อืม
เดิน สอง กิโล เงี้ย
เออ
เดินสองกิโลนะคะ
<chuckles>
ก็สำหรับใครที่ถ้าเกิดประสบภัยพิบัติแบบนี้นะคะ ก็ถ้ายังไม่ได้แจ้งการยางเนาะได้ขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ประชาสัมพันธ์แหมรอบหนึ่งเนาะของเรามีสวัสดิการช่วยเหลือนะคะเป็นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนมาได้
ครับ
เฉพาะหน้า
นะคะ เฉพาะหน้าแม่นค่ะมันไม่ได้เพียงพอสำหรับไปชดเชยฮื้อหมู่เฮานะคะก็คือสามารถทำเรื่องแจ้งข้อมูลมากับการยางได้อย่างแรกเลยก็คือถ้าไฟไหม้เนาะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปแจ้งความนะคะลงบันทึกประจำวันไว้เนาะ
ครับ
ใส่ชื่อเจ้าของสวนให้ถูกต้องนะคะ
อืม
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานเนาะแล้วก็มาเตรียมเอกสารเอกสารมายื่นที่สำนักงานการยางประเทศไทยจังหวัดน่านนะคะเพื่อที่เจ้าหน้าที่เปิ้นจะถ้าหากว่าอยู่ในหมู่เดียวกับที่เปิ้นบังเอิญว่าจะไปตรวจอยู่แล้วถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็จะได้ไปตรวจทีเดียวกันได้
อืม
นะคะพอตรวจเข้ามาแล้วจะได้เอาเข้าประชุมเนาะ
ครับ
จ่ายค่าช่วยเหลือถ้าหากว่าผ่านหลักเกณฑ์นะคะ
อืม
อย่าลืมแต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหมือนเดิมนะคะ
แม่นค่ะ
ครับ
อย่าทิ้งไว้นาน
อืม
ค่ะบ่เกิน สามสิบ วันหลังจากเกิดเหตุนะคะ
ครับ
รึมาแจ้ง
อืม ตีแต่เปิดกับมันจะได้ฮื้อนักฮื้อหลาย มันจะคุ้มเนาะ ถ้าเกิดว่าไฟไหม้เนี่ยนะสามปันเนาะ
แม่น บ่คุ้มค่ะ
สามปันค่ะ
สามพันบาท
อืม สามปันต่อปีต่อครั้ง
เจ้า ต่อครั้ง
นะครับ อืม นะ อันนี้มันก็บ่คุ้ม จะได้ก็ดูแลกันให้ดี เฮาขนาดเฮาเตือนกันแล้วนะเนาะ
แม่นค่ะ
เตือนกันขนาดนัก ประชาสัมพันธ์กันขนาดนักนะครับเรื่องของไฟ
บางคนเปิ้นก็ว่าไปนอนในสวนบ่เป็น พอออกมากินข้าวที่บ้านเอาล่ะ
อ่า เข้าร่องก้นกะ เข้าร่องหลังล่ะ
<chuckles> เจ้า แล้วก็ว่า นอนเฝ้ากู้คืนบ่มีนะคะเมื่อวานพอปิ๊กมาบ้านมากินข้าวมาเยียะแอนการที่บ้าน
เออ เออ อืม ไฟล่องหลังเฮีย
เปิ้นมาฮ้องแม่นค่ะ
เอ
ก็ว่าบ่ได้แหมละเนาะ
อ นั่นน่ะ
จ้า รึระวังค่ะ
ครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของ เอ่อ ไฟนะครับ ไฟป่า ทีนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ ใกล้เลือกตั้งละนะครับ <laughs> เอาอู้เล่นกันมาได้
<chuckles>
<laughs> มีโครงการประกันรายได้นะครับ เกษตรกรเจ้าสวนยางระยะที่สี่นะครับ รายละเอียดเป็นจังไงครับ น้องแอมน้องบีมครับ อันนี้เป็นข่าวดีให้พี่น้องเกษตรกรเจ้าสวนยางเนาะ
เจ้า
เจ้า
เพราะว่าเป็นโครงการประกันรายได้นี่นะคะมีเปิ้นเปิ้นฮองประมาณว่าเปิ้นชงเรื่องกันนะคะ
อืม ครับ
มาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วเนาะค่ะตั้งแต่ราคายางเริ่มเริ่มตกต่ำนะคะแล้วก็ชงเรื่องกันมีการติดตามความคืบหน้าต่างๆนะคะจนเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะประมาณยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะก็มีมติการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่นะคะซึ่งวัตถุประสงค์เนาะในการทำโครงการนี้ก็คือหนึ่งก็คือเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยางในกรณีที่ราคายางตกต่ำนะคะแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นเพิ่มรายได้และก็สร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะโดยมีเป้าหมายรวมนะทั้งประเทศนะคะก็ประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่ารายนะคะพื้นที่สวนยางที่เปิดกรีดแล้วประมาณสิบแปดล้านไร่นะคะ
ครับ
ซึ่งเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการได้เนี่ยค่ะจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยเนาะภายในวันที่สามสิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก็คือสามสิบมิถุนาของปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆเนาะ อย่างหลักเกณฑ์ของโครงการนะคะ
อย่างหลักเกณฑ์นะคะ ก็จะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับการยางประเทศไทยนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วสวนที่ขึ้นทะเบียนนั้นจะต้องเป็นสวนยางที่มีอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป ที่เปิดกรีดแล้วนะคะ โดยหลักเกณฑ์นี้เราจะจ่ายให้รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะ ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันเนี่ย ถ้ายางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะประกันที่ อ่า ยี่สิบสาม บาทนะคะยี่สิบสาม
ครับ
บาทต่อกิโลเนาะ โดยที่ปริมาณผลผลิตนะคะ ยางก้อนถ้วยเปิ้นจะคำนวณไว้ที่ สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ สำหรับระยะเวลาประกันเนี่ย เปิ้นจะประกันรายได้ สอง เดือนนะคะ ก็คือเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกานะคะ ของปี หกห้า
ครับ
เนาะค่ะ อ่า กำหนดค่าประกันรายได้นี่ก็ ยี่สิบสาม บาทนะคะ ถ้าเป็นยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะคะ โดยแบ่งสัดส่วนเป็นสองส่วน ก็คือของเจ้าของสวนนะคะ ร้อยละหกสิบ ส่วนคนกรีดร้อยละสี่สิบนะคะ แบ่งเป็นสองขา แต่ถ้าเกิดใครกรีดเองเนี่ยก็จะเป็นของเฮาหมดนะคะ แต่ถ้าเวลาคนที่เป็นมีคนกรีดเนี่ย คนกรีดจะต้องมาขึ้นทะเบียนกับการยางด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่ากรีดโดยที่บ่ได้เอาชื่อคนกรีดมาขึ้นทะเบียนเนี่ย มันก็จะเข้าเป็นเจ้าของสวน ถ้าเปิ้นแจ้งเป็นกรีดเองอ่า ขึ้นจะจ่ายเจ้าของสวน ส่วนเปิ้นจะอันนี้ก็
ครับ
แล้วแต่เปิ้น
อืม ไปอู้กันคนเดียว
ไปอู้กันคนเดียวนะคะ
อยู่กันคนเดียวค่ะหลังบ้านเนาะ
หลังบ้านห้ามมีมีมา
<laughs>
ห้ามมานะคะ เนาะ ส่วนหลักๆตอนนี้เนี่ยก็คือ อ่า ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการที่เปิ้นจะจัดประชุม อ่า คณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้อยู่นะคะ ระดับจังหวัดนะคะ ตอนนี้กำลังรอจะประชุมอยู่
ค่ะสำหรับใครที่รออยู่เนาะบางทีฟังข่าวจังหวัดปุ้นจังหวัดเพเปิ้นใจแล้วนะคะ
นะคะ
ครับ
ใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะเพราะว่า
อืม
ในการดำเนินการจ่ายตังโครงการต่างๆนะคะเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเกษตรกรเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนเนาะคะ
ครับ
ซึ่งลำดับแรกๆเลยก็คือช่วงเนี้ยที่ทางการยางการยางประเทศไทยจังหวัดน่านจะทำก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการนะคะเพื่อเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆเนาะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วก็จะมีการ
ครับ
เอารายชื่อนะคะไปติดประกาศให้หมู่เฮาได้ทราบสิทธิ์ก่อนสำหรับคนที่ตรงตามเงื่อนไขที่น้องบีมบอกตะกี้นะคะ
ครับ
ยางอายุเจ็ดปีขึ้นทะเบียนก่อนสามสิบมิถุนาปีหกห้านะคะ
อืม ครับ
จากนั้นนะคะก็จะมีการประชุมคณะกรรมการเนาะอนุกรรมการระดับจังหวัดนะคะ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะคะ แล้วสำหรับวิธีการปฏิบัติต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอความชัดเจนแหมกำหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาชี้แจงกันแหมรอบหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็บอกข่าวดีกันไปก่อนว่าโครงการมาละเป็นอนุมัติเรียบร้อยละ
เจ้า เจ้าแล้วก็
ในส่วนของแนวปฏิบัติเดี๋ยวก็จะว่าแหมกำอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่า อย่าเพิ่งเอา อ่า หน้าบัญชีธนาคารมาคืนที่สำนักงานนะคะ นะคะ บัญชีธกสนี่อย่าเพิ่งมาเตื้อนะคะ
ครับ
เนาะ เดี๋ยวรอรายละเอียดทำกรรมหนึ่งก่อนเนาะ
ค่ะเพราะถ้าหากว่ามีการกำหนดรายละเอียดวิธีการตรวจสอบแล้วนะคะหลังจากติดประกาศรายชื่อก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการระดับตำบลเนาะที่ต้องไปตรวจสอบความถูกต้องนะคะเมื่อตรวจสอบแล้วมีการรับรองเขาก็จะบันทึกข้อมูลลงในระบบแล้วก็ส่งข้อมูลตรงนี้เข้าสำนักงานใหญ่ของการยางแล้วก็ส่งไปหาธกสนะคะสำหรับใครที่มีบัญชีธกสอยู่แล้วธกสเปิ้นตรวจเช็คความถูกต้องนะคะไม่ได้เสียชีวิตหรือสูญหายอย่างเปิ้นก็จะโอนเข้าบัญชีเขาไปเลยนะคะกรณีใครที่บ่มีบัญชีหรือว่าเปลี่ยนบัญชีแล้วไปไปเปิดบัญชีใหม่ก็บ่ต้องมายื่นที่การยางนะคะเพราะว่าธกสเปิ้นจะตรวจสอบข้อมูลในระบบคนเดียวเปิ้นนะคะก็ถ้าหากว่าเมื่อใดเราได้ตรวจสอบรับรองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วรออย่างเดียวรอสตางค์เข้า
ครับ อืม อ่ะ
เจ้า
อ่าค่ะ
อาจจะใช้ระยะเวลาหน่อย
อืม
ใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะ
นึงเนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าจังหวัดน่านเรามียอดเกษตรกรประมาณ สองหมื่น กว่าราย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็เพื่อความรอบคอบนะคะเราก็ต้องตรวจสอบให้มันถูกต้องนะคะจะได้มามีปัญหามาทีหลังนะคะ
อืม
อืม
อืมสองหมื่นปลายกันเหรอบ้านเราอ่ะ
ค่ะ สองหมื่นหกพัน
โอ้สองหมื่นหกเนาะสองสองจุด
ประมาณนั้นค่ะ เจ้า เยอะที่สุดนะคะ number one นี่จะเป็นอำเภอนาน้อย
อืม
นะคะ นาน้อยนี่ประมาณ สามพันแปดร้อย รองลงมานี่จะเป็นเวียงสา สามพันเจ็ดร้อย
ครับ
แล้วก็เป็นภูเพียง สามพันสามร้อย แล้วก็เป็นอำเภอเมืองประมาณ
อืม
สามพันเอ็ดร้อย ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับก็รับทราบข้อมูลในเบื้องต้นจากกยทก่อนเราบอกโครงการเนี่ยมันคลอดออกมาละนะครับเงินก็ต้องเข้าบัญชีแน่นอนนะฮะททีนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับว่าประกันราคารายได้นี่ฮื้อฮื้อต่อไหร่นะครับประมาณกี่บาทครับตีประกันกัน
เจ้า ค่ะ อ่า เราประกันสองงวดนะคะเจ้าเดือนตุลากับพฤศจิกาถ้าคิดง่ายๆนะคะถ้าเป็นกลมๆเลยก็
สองงวดเนาะครับ ตุลาพฤศจิกา ครับ
อ่า ถ้าเดือนตุลาเนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบแปดบาท ชดเชยนะคะ เงินเจ็ดสิบแปดบาทต่อไร่
ครับ
เพราะว่าราคาส่วนต่างนะคะราคาอ้างอิงที่เป็นคำนวณมานะคะ
เนาะ
ครับ
ลบกับราคาประกันสามบาทนะคะจะอยู่ส่วนต่างอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบห้าสตางค์
อืม โอ้กระหลายนะเกือบเกือบสองบาทเหมือนกันเนาะ
อ่า
เจ้า
ครับ
เจ้า
แล้วก็เอาไปคูณที่สี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะคะก็คือตกไร่ละเจ็ดสิบแปดบาท
หลาย
อ่า
ค่ะ แล้วก็สำหรับของงวดสองเดือนพฤศจิกานะคะ ราคากลางอ้างอิงเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปดบาทเก้าสิบสี่สตางค์เนาะเขาชดเชยที่
ครับ
ยี่สิบสามบาทนะคะ ส่วนต่างอยู่ที่ สี่บาท กับแหมหกสตางค์เนาะถ้าคำนวณแล้วเนี่ยมันก็จะตกประมาณไร่ละนะคะชดเชยต่อไร่เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทสี่สิบสตางค์
โอ้ เพราะฉะนั้นรวมกันถ้าสองงวดนี่นะครับ
อ่า
ก็เจ็ดสิบแปดบวกร้อยหกสิบสองจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาท เอาตัวเลขกลมๆเนาะ
น่ะ
เจ้า
ต่อไร่นะ
ต่อไร่ต่อ
ต่อไร่ค่ะ
ปะโทถ้าบางคงมีกี่ได้เป็นที่สูงสุดเสาห้าไร่กะ
ไร่ค่ะ
เจ้าบ่เกินยี่สิบห้าไร่ค่ะ
สิบห้าไร่
เราตอกกันมากันนี่
<laughs>
พอ พอชดเชยได้นะคะ
อ่า
พอเป็นก้าปุ๋ยก้ายานะคะ
เนาะพอได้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 อยู่เนาะพอได้อยู่เนาะโอ้ก็ก็อะละนะนี่นะถ้าสมมติเรามีสักสิบไร่ก็สองพันสี่เนาะ
เจ้า
เจ้า สองพัน
เจ้า
ไร่
สี่
ไร่ละสองร้อยสี่สิบสิบไร่ก็สองพันสี่ถ้าสาวไร่ก็สี่พันแปด
ค่ะ
สี่พันแปด
เนาะจะพอดีช่วงหน้าฝนนะคะ
เออ
ไปลืมซื้อปุ๋ยมาใส่
ซื้อปุ๋ยมาใส่
ซื้อปุ๋ยนะเปิดกระจังเนี่ยเห็นอ่ะเนาะได้ได้การชดเชยที่เอาไปซื้อปุ๋ยเฮเนอร์เนาะ
<laughs>
ได้ได้ไก่ยางก็ต้องบำรุงยางเนาะ
เจ้า
เจ้า
โอ้แต่ว่าแต่ว่าเงินจะเข้ามาได้เขาก็ยังบ่ฮู้แต่เดี๋ยวเราคณะกรรมการประชุมกันหลังหลังจากนี้ไปเดี๋ยวก็ประชุมกันไหมครับคณะ
เจ้า เดี๋ยวประมาณ
ค่ะ
อนุกรรมการจังหวัด
อาทิตย์หน้าจะประกวดประชุมค่ะ
อืมอ่ะที่แน่ๆก็คือข้อมูลพี่น้องเกษตรกรประมาณนี้กันก่อนนะครับ อืมเราไผ่ตีตีจะได้ครับจริงๆแล้วมันมันง่ายต่อการทำงานของเฮาก็หลังจากที่เฮามีการเริ่มนับกันทำไมตอนนี้ขึ้นทะเบียนตีเฮืออย่างก็ตีสมมติเป็นสีทองสีเหลืองนั่นน่ะ
สมุดสีเหลือง
สมมติสีเหลืองนะฮะมันมันง่ายต่อการทำงานของเฮาก็สำหรับการขึ้นทะเบียนพี่น้องเกษตรกรแล้วก็การจ่ายเงินชดเชยที่เอี้ยครับข้อมูลตัวนั้นเอามาจะได้ก็ครับฐานข้อมูล
ใช้
เจ้า
จะท่าน
ใช้ได้ค่ะก็คือ
ค่ะ
อืม
ง่ายขึ้นเราบ่ต้องเอาอ่าเรื่องข้อตรงข้อมูลพื้นเนื้อที่ค่ะเพราะว่าเราเอามาพอดในระบบหมดแล้วเงี้ยค่ะเพราะปกติถ้าสมมติเรายังไม่ได้พอดในระบบเขาต้องไปเก็บมาต้องเสียเวลาในการนั่งพอด
อืม อืม
ค่ะแล้วถึงจะออกไปประชาคมหรือออกไปอ่าเซ็นรับรองต่างๆเนี่ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้คือขั้นตอนนั้นเราตัดหมดแล้วค่ะเหลือแค่ไปติดประกาศรายชื่อให้เกษตรกรมาตรวจสอบรายชื่อสวนเฮาแปลงเฮาครบถ้วนหรือไม่ถ้าครบถ้วนแล้วเดี๋ยวประกาศจะมีขั้นตอนในการรับรองสิทธิ์ต่อไปแล้วก็ถ้ารับรองสิทธิ์แล้วก็สามารถจ่ายได้เลย
อืม โอ้
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่า
นะคะ
ถือว่าเป็นการเป็นเขาปรับปรุงข้อมูลล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเองนะ
ครับ
อ่า
คะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ล่าสุดละ ส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เราพบเมื่อปีก่อนๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของพื้นที่ที่มันมีเอกสารสิทธิ์เนาะ เวลาจะจ่ายเงินนะคะ
ครับ
เราจะจ่ายได้ก็ต่อเมื่อได้เอาแปลงมาวาดแล้วนะคะ
ครับ
เหมือนน้องบีมบอกแต่ปีเนี้ยคนที่มีรายชื่อเนี่ยเท่ากับว่าได้วาดแปลงทุกคนแล้วทีเนี้ย
ได้วาดหมดแล้ว
อืม
เนื้อที่ก็จะไม่ใช่เป็นปัญหาละ
ครับ
นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเวลาวาดกันนี่คือคนนี้ทับคนนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันมีเอกสารสิทธิ์
อืม
เวลาบางทียิงพิกัดดาวธงดาวเทียมไป พื้นที่มันก็ทับซ้อนกันแล้วเคลียร์กันเมินค่ะ
ครับ
เสียเวลาเคลียร์เมินอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ปีนี้น่าจะโอเคค่ะ
อืม
เพราะว่าข้อมูลเราถือว่าพร้อมนะคะเหลือแค่กระบวนการวิธีการนะคะ
อืม อืมครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยพี่น้องเกษตรกรตีตีจะได้รับสิทธิ์ก็ฮู้กันละฮู้รายชื่อกันละเนาะว่าไผพ่องตีจะได้เนี่ยครับเพราะเฮาใจฐานข้อมูลจากที่เฮาเคยทำกันล่าสุดที่ปรับปรุงกันนั่นแหละ
เจ้า
เจ้า
ค่ะ
เนาะก็ยังที่บอกได้คิดว่า สองหมื่น กว่าราย สองหมื่นหกพัน นะเอาตัวเลขกลมๆเนาะ
เจ้า
สองหมื่นหกพัน
ค่ะ
เมืองด่านนะตอนนี้ฮู้ละนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวก็ไปติดประกาศรายชื่อกัน
เจ้า
ว่าไผ สองหมื่นหกพัน
เจ้า
ตันก็ร้ายนี่นะครับแต่ละเราไปติดตรงไหนกันพ้องครับน้องแอมน้องบีม
อ่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นติตี้อ่าผู้ใหญ่บ้านค่ะที่ตั้ง
ผู้ใหญ่บ้านค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อ
แปลง
ครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดเตอร์นะคะเดี๋ยวต้องรอประชุมเตือ
ไม่ได้ติดเตือนเนาะเราใจเย็นๆกันนะฟังฟังไปพอแต่
เจ้าค่ะ
ใช่
ไหนยังไปด่ากยทเทียมไหนว่าจะติดบัดนี้อันนี้ยังไม่ได้ติดเตือนนะ
เออพี่นาย ยังเจ้าค่ะแต่คร่าวๆก็คือนะถ้าเวลาประประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆน่าจะไปติดที่ผู้ใหญ่บ้าน
เออ ครับ
ค่ะแล้วก็สามารถไปเช็คข้อมูลได้ที่ห้านว่าสวนเขาครบหรือเปล่าเนื้อที่ครบแปลงครบเนี่ยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าเปิ้ลจะทำยังไงต่อ
อืม
ค่ะแต่ไหนก็คือต้องต้องรอประชุมอาทิตย์หน้าอีกทีนึง
ต้องรับประชุมของอนุกรรมการระดับจังหวัดกันเนี่ยก่อน
เจ้าเพื่อ
เจ้า
เออ
จะได้แนวทางที่แน่ชัดนะคะ
เนาะ
อือหือ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักกำหนึ่งก่อนเนาะนะแจ้งข่าวดีไปละใจจุ่มแล้วนี่เกษตรกรเจ้าสวนยาง <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับเอ่อตีชมกันผ่าน
เจ้า <laughs>
Facebook ไลฟ์คุณกัญจนาแล้วก็มีปีนายหลับไก่โอ้ยนี่นี่จะบอกว่า ถ้าถ้าใครลงน้ำนะไปหาปีนายหลับไก่ก็ได้นะเป็นอยู่ตี จิงกาง
เชียงกา
เชียงกลาง
เออเป็นมีหาดอยู่หั่นน่ะบ้านบ้านเป็นอยู่ติดหาดนะหาดล่ำเปือเลยนะ
เจ้า
ครับเออเนี่ยลุงนายเนี่ยไปแอลได้ไปแอลได้ไปแอลได้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเป็นมีเป็นมีอันพอลงไปลุ่มน้ำมันเป็นจะมีซุ่ม เป็นซุ่มเป็นซุ่มเป็นซุ่มกับน้ำเลยนะ นะครับมีอาหารเอกะให้ไปไปแอลเนอะ นะครับไปหาลุงนายฮะนะไปหาลุงนายหลับไก่ฮะนะ
เจ้า
ไปถึงก็ไปแนะนำตัวกันนะคะ <laughs>
เออบ้านสวนตาลือไปบ้านสวนตาลือเลยเช็คอินถ้าไปบุทุกนะเช็คอินไม่ตีบ้านสวนตาลือฮะนะครับเป็นบ้านมันอยู่ฮั่นแล้วก็ลุ่มมันก็เป็นน้ำเลย ลำน้ำเปือเลย แล้วเป็นมีอัน สถานที่ให้เขาเล่นน้ำมีอาหารไปขายเหมือนกุฏิตีนี้นั่นไป
อ๋อ เหมือนต้าน้ำกุฏินะ
อ๋อ
เออเอออันนะครับแต่อันนี้เป็นใหญ่ๆนะ
คะ
นะครับ
ต้องลองไปเนาะ
เป็นหาดหาดหาดบ้านดอนซบเปือหาดบ้านดอนซบเปือ
อ๋อค่ะ ได้ได้ยินได้ยินเคยได้ยินเจ้า
ครับได้ยินอยู่เนาะ เออนั่นแหละเข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่นะครับพี่ออดก็ว่าจะไปจะไปเนี่ยไม่ได้ไปสักเตือ ต้องตั้งหน้าตั้งตาไปเนาะมันเจียงกลางมันอ่ะ
เจ้า <laughs> มันใช่ทางผ่านเหรอ
ว่ามันจะดังผ่านก็เออเดี๋ยวตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาไปนะไปหาลุงนายได้นะ นะครับก่อนไปก็ไปเช็คอินที่บ้านลุงนายก็บอกไปเนี่ยน้อยอย่ากินอย่ากินลาบไก่ไปเนี่ย
เจ้า บอก บอกว่าเชื่อไว้เดี๋ยวพี่อ้อนมาใจ
ได้อยู่ได้อยู่นะฮะไปตีหาดบ้านดอนซบเปือก็ได้ตีเจียงกลางนะครับลุงนายพอเฮาอยู่นะฮะทักทายครับพี่ไอ้ไม่ได้ฮดน้ำกันนะเอาหัวทรงหัวใจไว้กับปอละเนาะ อ่ะเอาไปอู้เรื่องของโครงการประกันรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรไปตะกี้กำหนึ่งละนะครับก็เน้นย้ำให้พี่น้องเกษตรกรได้ฮู้นะว่ามันอยู่ในในช่วงของการที่เราจะต้องมีขั้นตอนในการทำงาน
เจ้า
เจ้า
นะครับก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปประกาศรายชื่อกันติดรายชื่อให้พี่น้องเกษตรกรเขาต้องต้องตรวจสอบก่อนจริงๆพี่น้องเกษตรกรต้องตรวจสอบกันในฐานะที่ที่เขาเป็นเกษตรกรชาวสวนเอ๊ะเขาจะได้รับสิทธิ์แล้วเอ๊ะครับ
สามารถตรวจสอบได้
ทุกคน อืม
ค่ะมันจะมีลิงก์ของกยทค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวกยทจะปักไว้ที่หน้า Facebook Facebook การยางประเทศไทยจังหวัดน่านนะคะ
อืม
กดเข้าไปแล้วก็สามารถใช้ ใส่ใส่เลขอ่าไอดีค่ะสิบสามหลักเข้าไปแล้วมันก็จะมีข้อมูล
บัตรประชาชนอ่ะ ครับ
ที่ถามว่าขึ้นทะเบียนไปเมื่อไรเมื่อไรมีสิทธิ์ขึ้นมีสิทธิ์ได้รับประกันรายได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ครับ
เจ้าเป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะถ้าหากในระหว่างที่รอรายชื่อที่ทางเจ้าหน้าที่จะเอาไปติดประกาศให้นะคะ
ข้อมูลเบื้องต้น
สามารถเช็คสิทธิ์เบื้องต้นได้นะคะ
อืม
ส่วนเล่มเหลืองก็ตอนนี้ยังรอจัดสรรจากกรุงเทพอยู่นะคะ
ไปถามกันก็เกษตรกรไปถามกันก็มาได้ค่าก็ขึ้นทะเบียนไปหมดละไอ้อย่างค่าก็ย่าหมดละสมมุติใครยังมาได้เนาะ
มาทุกวัน อ่านะคะมาทุกวันเลยก็คือตอนนี้ต้องรอการจัดสรรจากกรุงเทพก่อนนะคะ
เออ
เจ้า
อืม
เจ้า
สำหรับใครที่ยังบ่ได้เล่มเหลืองนะคะ แต่ก็เห็นว่าเปิ้นมีประกันรายได้กว่าจะมีปัญหาก็อันอันนี้มันต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าเราอิงข้อมูลในระบบของการยางอยู่แล้วนะคะ ส่วนเล่มเหลืองนี่เดี๋ยวถ้าประมาณกลางปีนี้เนาะถ้ามาจะได้นะคะเขาก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ แล้วก็จะพิมพ์นะคะ พิมพ์ข้อมูลแล้วก็ แจกจ่ายเหมือนที่เคยทำมานะคะ ฝากทางผู้ใหญ่บ้านกาหรือว่าเจ้าหน้าที่ไปแจกฮือนะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์แถมอย่างหนึ่งสำหรับช่วงนี้ใครที่ คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลในเล่มทะเบียนนะคะเพราะว่ามีมาติดต่อว่ามา
อืม
ปรับปรุงข้อมูลหรือว่ามาอัพเล่มนะคะ อันนี้ก็ขอช่วงนี้ชะลอก่อนนะคะเพราะว่ากลัวว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับโครงการประกันรายได้
ครับ
ถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล
อ๋อแม่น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 
นะคะ เจ้า
บางคนขอเพิ่มแปลงเนี่ยค่ะเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวบางทีถ้าไปเพิ่มเดี๋ยวข้อมูลมันจะรวนเดี๋ยวชื่อเราจะหาย
แม่น ครับ ครับ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเท่าไหร่ให้คงไว้ก่อนพอหลังเสร็จสิ้นโครงการประกันรายได้เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มมาลดทีหลัง
อืม
อ่ามาเพิ่มแปลงทีหลังได้แต่สำหรับของใครที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนกับการยางเลยแล้วประสงค์จะขึ้นก็ขึ้นได้ตลอด
อืม
นะคะ
พ่องที่บอกว่าสวนยางไปซื้อเพิ่ม นะครับเพราะหลังจากพอเขาบอกว่าคนตีจะได้ฮับซิทธิ์นี่ก็คือขึ้นทะเบียนภายในสามสิบมิถุนายน
เจ้า
หกห้าปัจจุบันหลังจาก มิถุนายนหกห้าแล้วผ่องไปซื้อสวนยางเพิ่ม ผ่องไปอันอีปออีแม่โอนฮื้อผ่องอันนี้จะได้มันก็ตึงบ่มีผล
ใช่ค่ะเพราะข้อมูลเราตัดที่วันที่สามสิบมิถุนาหกห้าแล้ว
เนาะ ครับ
ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าอู้หลังหลังจากมิถุนายนหกห้ามันราคามีสวนยางเพิ่มค่าจะได้หนักกว่าเก่าอย่างเงี้ยมันบ่มีผลเนาะ
เจ้า
เออเพราะฉะนั้นก็คือยังบ่ต้องไปปรับปรุงข้อมูลบ่ต้องไปอย่างสักอย่างเตื่อ
เจ้า
เจ้า
รอเงินมันเข้าบัญชีเหียก่อน
อ่
อ่า
เพื่อมันแล้วโครงการประกันรายได้ระยะที่สี่นี่ไปเหียก่อน
า ค่ะ
ก่อนไปปรับปรุงกันทำไม
เจ้า
เนาะ
เดี๋ยวข้อมูลมันจะรวน
อื
เนาะตีของ
เนาะ
ม
กัน
ค่ะ เวลาปรับปรุงช่วงนี้ต้องต้องให้เกษตรกรเช็คให้ดีว่าผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ปรับปรุงข้อมูลของหน่วยงานไหนนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าหากว่าเป็นการปรับปรุงข้อมูลของสำนักงานเกษตรนะคะ
ครับ ครับ
ก็สามารถไปตามที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแจ้งได้เลยนะคะ
อืม
เนาะบ่ใช่ว่ากยทว่าบ่ฮื้อไปบ่ไปละบ่ใช่นะคะ
คนละอันกัน
คนละอันกัน
คนละอ่านเลยค่ะ
เออถ้าเรื่องการยางคือมหาเพศ
นะคะ เจ้า
เจ้า
ถ้าเรื่องพืชอย่างอื่นคือไปตี หน่วยงานปุ้นสำนักงานเกษตร
ค่ะแต่ว่าถ้าของการยาง ถ้า ถ้าเป็นยางพารานะคะ
ครับ
คือแจ้งข้อมูลไว้ทั้งสองที่ ทั้งของเกษตรตวย
อืม
แล้วก็ของการยางตวยค่ะถ้าเล่มเขียว
ครับ
เล่มสีเขียวของเกษตร ให้ไปปรับปรุงที่สำนักงานเกษตรแต่ถ้าเล่มเหลืองคือมากยทนะคะ
ครับ วันนี้เดี๋ยวสมมติคนละสีเนาะ
เจ้า
เจ้า สมุดคนละสีค่ะ เอาคนเอาเล่มเขียวมาให้เขาปรับ เขาปรับเพิ่มมาได้นะคะ อันเป็นข้อมูลของเกษตรนะคะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เหมือนเปิ้นห้องปรับปรุงกันอยู่ค่ะ ของเกษตรนะคะ
อืม ครับ
เจ้า เล่มเขียว
นี่เนาะเล่มเล่มเขียวไปที่สำนักงานเกษตรนะไม่ใช่ธกสนะ
มันใช่ธกส
เจ้าไม่ได้ แต่ถ้าเล่มแดงนี่ธกสเนาะ
มีกี่เล่มมีแม่เอามาหมด
เออพอเสื้อนะธกสก็จะใส่เสื้อเขียวนะ
เจ้า
หนุ่มธกสใส่เสื้อเขียว <laughs> แล้วก็จะทอใส่เสื้อสีหยัง
สีเหลือง
สีเหลืองอะ
เจ้า
เออเออเออเนาะเพราะฉะนั้นแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้ไว้รับทราบนะครับว่าเวลาที่เปิ่นให้ไปปรับปรุงข้อมูลอะไรอย่างได้ไปขึ้นทะเบียนเนี่ยให้พอให้ศึกษาดีๆว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าง
เจ้า ของหน่วยงานไหน
ของหน่วยงานไหน
เจ้า
นะครับพี่พ้องกับตีถ้ามันก็น่าดีงงกันนะเนาะก็เป็นเกษตรเหมือนกันนะ
เจ้า
เจ้า
เหมือนกันในนี้งงเป็นเกษตรเหมือนกันนะครับก็แจ้งให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้กันนะครับแต่เงินเนี่ยมันจะจริงๆก็คือมันจะเข้าประมาณช่วงไหนครับหลังจากที่เขาอู้อู้กันเนี่ยฮะถ้าเห็นเห็น
ค่ะ
โครงการประกันรายได้แม่นก่อค่ะเจ้าเพราะว่า
ตามกรอบ ได้ประกันรายได้เนี่ยครับ
อ่าเพราะว่า
มันเสร็จสิ้นโครงการมาได้อัน
อ่ะกันยาค่ะ
ตามตามที่
เจ้า
กันยาปีนี้
ปีค่ะ
กันยาปีนี้
ปี
โอ
ค่ะ
นี้
้นะฮะ
เจ้า
อืม
ก็ถ้าหากว่าหลังจากดำเนินการเนาะ หมายถึงว่ารับรองสิทธิ์เรียบร้อย บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็มันน่าจะเกิน สองสาม สัปดาห์เงินก็น่าจะเข้านะคะแต่ตอนนี้เราติดอยู่ตรงที่ขั้นตอนการรับรองสิทธิ์อยู่
อืม
นะคะ
ครับ
ก็ยังมีการต้องหารือกับทางคณะอนุกรรมการเปิ้นก่อนเนาะว่าวิธีการดำเนินการจะได้ที่จะทำให้โครงการมันสามารถผ่านไปได้อย่างโฟลว์นะคะ
ครับ
รวดเร็วแล้วก็
รวดเร็ว
อืม
รัดกุม
ครับ
เจ้าเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรต้องได้รับประโยชน์เต็มที่อยู่แล้ว
เนาะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ทำงานก็จะได้รู้สึกปลอดภัยตัวนะคะในการทำงานโครงการของรัฐ
ครับ อืมเพราะมันเป็นเงินหลวงเนาะ
เนาะ เจ้า มันเป็น
เจ้า
เขาก็กลัวเนาะ
เงินหลวง
เจ้าเพราะว่า
มันก็เงินหลวงนี่นะ
เงินหลวงตกน้ำก็บ่ไหล ตกไฟก็บ่ไหม้
ครับเวลาเขาจะเบิกจะจ่ายเนี่ยมันก็ต้องรัดกุมกันน้อยหนึ่ง
เจ้า
แม่นค่ะ
นะครับพี่น้องเกษตรกรก็ต้องเข้าใจหมู่เจ้าหน้าที่นะเวลาจะจ่ายไปนี่ขาของคุณอยู่ในคุกข้างนึงเลย <laughs> มันก็อันนี้อันนี้อู้กันจริง
ค่ะ ทุกวันที่แซวกันว่าเอา
มันก็
เอารองเท้าเนี่ยไปวางจองไว้แล้วหรือเปล่า
เออมันก็เวลาเขาเอาเงินหลวงมาจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรหรือบ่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 เฉพาะการยางนะทุกหน่วยงาน
เจ้า
ทุกหน่วยงาน
นะครับที่เอาเงินเอาเงินหลวงมาจ่ายเนี่ย
เจ้า
นะครับมาทำโครงการต่างๆเนี่ยเป็นก็ต้องรัดกุมเนาะเพราะว่าเบิกเพราะว่าแล้วเขาจ่ายไปแล้วถ้ามันมีปัญหามาเนี่ยนะครับมันก็เนาะอย่างที่บอกว่ามันมีกฎหมายอย่างอยู่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เนาะเขาก็เหมือนกับเขาก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ
เขาก็กลัวเหมือนกันค่ะ
เจ้า
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเดี๋ยวรอประชุมอีกทีหนึ่งนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาประชาสัมพันธ์ทำกรรมหนึ่งนะคะ
อืมประชุมกันเมื่อใดก็ครับน้องแอมน้องบีม
อ่าสัปดาห์หน้าค่ะเจ้า
สัปดาห์หน้าเสาร์สี่เสาร์ห้านี่นะน่าจะประมาณนี้เนาะ
ค่ะน่า เจ้า น่าจะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
เอออ่ะพักกันแหนมกัมหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอู้กันชงใต้เนาะอ่ะครับเรื่องของเอ่อการยางว่าวันก่อนมีคนถามพี่ออดเกี่ยวกับเรื่องของอันน้ำยางปะบอกว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ก็หาเกี่ยวกับปัญหาน้ำยางที่มันตกเรี่ยราดตามท้องถนนเมื่อก่อนจะมีเนาะบอกว่ากินมันอย่างมาเหม็นเนี่ยเหม็นน้ำยางพ่องถนนลื่นพ่องเดี๋ยวมีเสียงสะท้อนกลับไปพ่องก่อนน้องแอมน้องบีม
ช่วงนี้บ่ค่อยมีค่ะ
บ่เคยมีแล้วมันก็ หลายปีมานี้แล้วนะเนาะ
เจ้าค่ะเพราะว่า
เจ้า
อืม
เมื่อประมาณสอง สองปี สองสามปีที่แล้วนะคะ
ครับ
เปิ้นทางเครือข่ายเกษตรกรชาวนาจังหวัดน่านนะคะ เปิ้นได้หาจุดที่แบบเป็นที่เปิ้นฮ้องบ่อพักอ่า
ปล่อยน้ำยาง
ปล่อยน้ำยางค่ะ
ครับ
สำหรับรถที่เปิ้นมาซื้อขายยางพารากันนะคะ ก็น่าจะลดผลกระทบตรงนี้ได้พ่องค่ะ ถึงบ่ค่อย
ครับ
บ่ค่อยมีเรื่องตรงนี้เข้ามาสักเท่าใดช่วงนี้
อ๋อเมื่อก่อนมีแต่คนจมเนาะ
เจ้า
แม่นค่ะ
ชาวบ้านจมกันมานะบ่ใช่เจ้าเกษตรกรชาวสวนยางนะเฮาเฮากันเนี่ยหมู่ที่ขี่รถไปรถมา
<laughs> ฝนลงมาหน่อยเอาล่ะ
เอาละนะครับเรื่องของกระจม
ค่ะ อาจจะแหมอย่างอะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งตัว
อืม
เนาะค่ะ
เอ๊ะหรือหรือว่าเขาทำเป็นยางก้อนถ้วยแห้งกันของบ้านเฮามีก็
อ่า
เจ้า มี
อันนี้
ค่ะยาง
ส่วนค่ะ
อันนี้แก้ไขได้เนาะ
ก้อนถ้วยแห้งเจ้า
อืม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 
มียางก้นถ้วยแห้งเพิ่มมา
อืมเนาะเพราะบางตีเป็นยาเป็นยางก้อนถ้วยแห้งมันก็จะบ่มีน้ำในเวลาขนส่งเนาะเมื่อก่อนคือมันเป็นยางก้อนถ้วยมาได้ในเวลาไปมันทับทับกันน้ำมันก็จะไหลลง
ค่ะ แม่นค่ะ
เออเนาะแล้วก็เขาก็แก้
ถนนมันเป็นดอยตัว
เออแล้วเราก็แก้ไขปัญหากันด้วยการที่ไปมีบ่อพักเอาน้ำไปเทกันฮะ
เจ้า
แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ระดับหนึ่ง
เจ้า
ค่ะ แล้วก็มีในช่วงของโครงการชะลอการขายยางด้วยนะคะ
ค่ะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
อ่า ที่เข้ามาช่วย เพราะว่าทางกลุ่มสถาบันนะคะที่ขึ้นทะเบียนกับการยาง
ครับ
อย่างเช่นทาง ทางบ้านหลวงนะคะก็มีหลายๆกลุ่มที่เปิ้นเข้าร่วมโครงการชะลอ
ครับ
โดยการซื้อยางของสมาชิกเก็บไว้นะคะ
ครับ
เพื่อรอขายในเวลาที่เหมาะสม อันเนี้ยก็จะเปิ้นฮ้องว่าลดหนึ่งลดปริมาณยางพาราที่ออกสู่ตลาดนะคะสองก็คือลดปัญหาเรื่องการขนส่งยางเนาะก็เลยบ่ค่อย
อืม ครับ ครับ
บ่ค่อยมีน้ำยางไหลย้อยแต่ใด เพราะว่าเปิ้นเก็บไว้ก่อน
อืม
นะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเจ้า
อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะดีดีหลายอย่างนะครับคือเขาเก็บไว้ก่อนอันนี้ยางราคาถูกเขาก็ชะลอไว้ก่อนมาขายเตื่อ
เจ้า
ช่วงไหนที่ราคายางมันขยับเขาก็เทขายอันนั้นก็จะได้กำไรนะอันนี้ก็เป็นโครงการดีดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแล้วก็แหมยางในยติบอกเนาะเอาเก็บพักไว้หั่นก่อนน้ำยางอย่าได้บ่ตกบ่เลียไหล
เจ้า
เจ้า
อืมนะฮะข้อดีของพี่น้องเกษตรกรอ้าวมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับย่าอย่างดี
ฝากกันนี่ดีกว่าค่ะ ฝาก ฝากติดตามนะคะติดตามการยางนะคะ
ครับ
สำหรับข่าวสารต่างๆนะคะ ก็ฝากติดตามเพจการยางนะคะถ้าเป็น
ครับ
Facebook ก็จะเป็นกยท.จ.น่านนะคะแต่ถ้าเป็นเพจก็คือจะเป็นเพจการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน
อืม
สามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
นี่ กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะ
<laughs>
เจ้า
<laughs> เป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยนะ
อินฟูหน้าใหม่
อินฟลูเอนเซอร์อ่ะขอบคุณน้องแอมน้องบีมครับป้ากันใหม่เดือนหน้าเนาะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับ